เอาเขาร้องเหรอเสียงแบะเสียงแพะเขาร้องเหรอ
เขาเลี้ยงแบบแปะ อันนี้ก็กินเยอะจังเลยอ่ะมันใส่เยอะด้วย
ลุงหนุ่มก็ค่อยๆให้สินนให้ตัวน้อยน่ะร้องหาแม่อยู่โน่นน่ะแม่
ดูในปากยังไม่หมดเลย
เนอะก็ก็ก็
งั้นเว้ย
ลุงอ่ะลุงไม่ไปช่วย
อะไรเล่า
ก็ก็อย่าไปทำอะไรมันไม่เป็นไรมันหิว
มันจะตะกุยอะไรให้มันช้า
ก็อายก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 เอามานี่ยกมานี่ก็ทำไมทำอย่างนั้นล่ะ
เมื่อกี้มันเพิ่งมาไต่เอง
โอ้ยมันจะไปต่อยทำไมล่ะ
โอ้
โอ้ยมันไม่รู้เรื่องเลยว่ะมัน
กลัวกลัวกลัวพ่อ
นี่เขามาเนี่ย
เกือไปแล้วหาลุงหนุ่มก่อน
อ่ะดึงไปเอาดึงดึงเอาไปสองอันน่ะดึงไปดึงเอาออกจากนี้ไปสองอัน ไปหาลุง เขาไม่สนหรอกเขารู้เรื่องอาลุง
ต้องรีบให้เขาไม่งั้นเขาตะกุยอ่ะเขาหิว
อาลุงถือเอา เอาเอาลุงหนุ่มถืออันนี้ลุงหนุ่มซิปรุด เสียงเสียงอัดเขาเต็ม
ไปกินกับลุงหนุ่มโน่น
อ่านั่นไปป้านนอนนอนไปให้ลุงช่วยให้ลุงให้ไปจะกลัวไปทำไมแกะมันน่ารักจะตาย
ตัวใหญ่นะ
นั่นนั่นนั่น
ไม่ต้องมาไม่ต้องมาอยู่เฉย
น่ารักอะไร
อ่ะเดี๋ยวให้ผมสองอันสิ
มันมันมาเยอะเลยแล้วมันก็ตะกุยเอ๊ะ
เอา
หมดแล้ว
นี่นี่นี่ กำลังถ่ายอยู่ ไม่รู้จะ งามเท่าไหร่
ถ่ายด้านไหน พอให้ช้ามันมันตะตะกุยเลยเห็นไหมเนี่ย มันเยอะมากมาเยอะมากเลยเนี่ย
โอ้โหแรงดี
อืม
แย่ อืม
แล้วตัวเล็กมันกินอะไรอ่ะ
ตัวเล็กไม่ได้กินอะไรกินนมอย่างเดียว คนบ้าอะไรกลัวกลัวแพะกลัวแกะ
ไม่มันตะกุยที่นั่นน่ะ
ตะกุยอันนี้ก็ฝังต้องมี number มัน
ฝังแท็กเออแท็กมันมีแท็ก
เดี๋ยวจะของ
อ่ะ